บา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 สวัสดีครับสวัสดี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 โอเค วันนี้อยู่กับเกม Terraria กันอีกแล้ว ใช่อยู่เกม Terraria อยู่เกม Terraria วันนี้เราจะมาฆ่าบอสลูกตากันนะโอเคเข้าใจโอเค ก็ เดี๋ยวก็เจอกันตอนคืนอีกทีแล้วกันนะจุ๊บจุ๊บ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตเชื้อโรคกับตัวด้วงอีกหลายตัวเลย แล้วก็ใช้แมลงขีดปวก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 เป็นไงล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะฆ่าให้หมดนะเข้าใจ แม่งโคตรกากไอ้พวกนะแต่ว่าตอนแรกแม่งโอ้โห เจอพวกนี้โอ้ยตัวเหี้ยเอ้ยด้วงยักษ์ปัญญาอ่อนละ เฮ้ยเหนื่อยใจจริง มานะหมดจนได้ ฉันคือด็อกเตอร์อัตพุทธบ้า เดี๋ยวฉันไปตักน้ำอ่ะนะตักทำไรเหรอเดี๋ยวพวกนายก็รู้เองแหละ นี่ อ่ะ obsidian โอเคจะ ได้แล้วโอเคงั้นก็ นี่คือเครื่องปั๊ม obsidian นั่นเองเรื่องถามโอเคโอเค เท่านี้ ลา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 ตักลาวาตักลาวาตักลาวาดีกา โอ้บอสโอ้นี่มัน skeleton นี่วะโอ้ slime black ตัวใหญ่ซะจริงอะนะยิงแม่งเลยยิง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 ฟันแม่งเลยไม่ใช่ฟันเรา อู้ลาวาอู้ลาวาอู้ตักมาเยอะอู้ อู้ลาวาลาวาโอเคโอเค โอเค ทำเครื่องปั๊มออกซิเจนดีกว่า จะพอไหม จะพอไหมโอเคพอ โอเคเท่านี้ก็พอละโอเคพอแล้วพอแล้ว เราจะลองมาทดสอบกันนะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเครื่องปั๊มออกซิเจนจะ fail เฮ้ย fail ขนาดหนัก นะจ๊ะ นี่ก็6 โมงเย็นแล้วนะเราควรจะไปออกหาเจ้าลูกตาได้แล้วนะบันนี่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  จะ ใครทำบัดดีค่ะ ใครทำบัดดีค่ะ อู้ตอนนี้เราเจอเลนแล้วเราค่ะเอาเลนเราค่ะเอาเลนแม่งเลยเอาเลนแม่งเลย เอาเลนแม่งเลยตอนนี้เลนกี่อันแล้ว เลนกี่อันแล้วตอนนี้เรามีเลน6อันแล้วนะ เข้าใจไหมต่อไปเราจะมาเรียก บอสลูกตากันดีกว่าโอเคฉันจะบินฉันจะบินนี่ก็
โอเค
ตรงนี้ เป็นที่ครับบอสลูกตานะครับโอเคเข้าใจ ใครๆเขารู้กันแล้วนะไม่ต้องบอกก็รู้แล้วก็มาครับบอสอะไรวะมันชื่อว่า ไม่อ่านไม่ออกไอไม่รู้ลูกินไอบอสมันคือบอสทอง ตอนนี้เราก็เรียกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเรียกกันแถวๆบ้านกัน ฉันคือ จงออกมาดวงตาแห่งอาชิวล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหข้ามันอย่างชิวๆโอ้โหตัวอะไรอ่ะน่ารักจังโอ้โหตัวอะไรอ่ะน่ารักจัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ตอนนี้มันแปลงร่างแล้วโอ้พระสงฆ์เอาแจมเป็ด ยิงไป ไปอย่างชิวๆยิงไปยิงไปชีปวกชีปวกเพราะนายคือปวกนั่นเองเพราะนายคือปวกพอ โอเค ตอน แม่งเอ้ยปากเหม็นสิ้นดีเลยหัดไปแปรงฟันบ้างนะเข้าใจไหมบอส เข้าใจไหมบอส เราจะรีบฆ่านาย เราจะรีบฆ่านาย เร็วเร็ว นายจะตายแล้วนายมันปากเหม็นสิ้นดีฉันขอฆ่านายแล้วกัน เย้เก็บเก็บเก็บวันนี้เราจะไปดูผู้หญิงอ่ะโอ้โห ไปดูดังโอ้โอ้ ตัวคนนี้โอ้โอ้ เออ เออ เออใครวะเออ เออ อาเจ้าอึ้งบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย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 